สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเจาะสนาม at Midnight
เจาะสนาม at Midnight โอ้โห วันนี้เราก็มาเกาะกระแสกันนิดนึงนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
อะไรที่ดังที่สุดกีฬาตอนนี้
โอ้
โอ้โห
วอลเลย์บอลสิคะ
เดี๋ยว ตอนโอ้นี่เหมือนผู้ชายมากเลยนะฮะ
โอ้วอลเลย์บอลค่ะ
วอลเลย์บอลของเรานะท่านผู้ชมฮะต้องบอกว่าเป็นสุดยอดเป็นชุดประวัติศาสตร์จริงๆนะคะอันดับที่ 6 ของโลกเวิลด์กรังด์ปรีซ์
ถูกต้อง
2011
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ
ครับ
ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เราก็ต้องเกาะติดกระแสนะคะด้วยการ
ดูเสื้อ
แต่งตัวให้มันแบบ
โอ้โห
เข้าเทรนด์นะคะ
คือทุกอย่างได้หมดแล้ว ยกเว้นหน้าตากับหุ่นที่มันใส่นะฮะ
นี่
ทรงนี่เดี๋ยวขอบรรยายนิดนึงนะฮะทรงเนี่ยมันเสียแล้วนะพี่เสื้อเขาดีอยู่แล้วมันเลยอาจจะดูย้วยบ้างเล็กน้อยนะฮะ
เอานะ นี่วันนี้เราก็เมาส์มอกันแค่2คนนะเพราะว่าน้องแนนซี่ของเราเดี๋ยววันนี้ติดธุระ
ครับ ไปไหน นายไปไหนอะติดธุระ
อ๋อติดธุระก็เลยบอกว่าพี่ๆลุงๆก็น้าๆก็เล่ากันไป
อ๋อ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา
แนนซี่ไม่ว่างกิฟซี่ว่างเลยนะตอนนี้
เอ้ยนี่เรานอกเรื่องตลอดเลยเอาเป็นว่าเพื่อเกาะกระแสเรื่องของวอลเลย์บอลนะคะถ้าเราเล่นไม่เป็นเราก็ต้องฝึกและเราก็ต้องการติดทีมชาติในบัตรดล
ครับ มาสิมาเดี๋ยวสอนให้
อ่ะ
มา
ก็เธอเตะบอลไม่ใช่เหรออ่ะไงลองดูสิ
ใช่ คือต้องบอกว่าทักษะเราค่อนข้างที่จะดี
เร็ว ได้ไหม
อ๋อยังได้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 
ได้ไหม ได้ไหมได้ไหมไหวไหมฉันติดทีมชาติได้ไหมเนี่ย
คือผมอุ้ย
ทำอะไร
ว้า
ทำอะไรกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโค้ชัออยค่ะเกียรติพงษ์รัชตาเกรียงไกรนะคะเลิกมากันทำไมเนี่ย
สวัสดีคร บโอ้โห
เข้มแข็งหน่อยครับ
ฮะ ยังไงนะเผื่อติดทีมชาติ
เมื่อกี้พอได้ไหมฮะ
เกือบได้ครับเกือบดี
อย่างนี้อยู่หน้าจอดีแล้วค่ะอยู่หน้าจอ
โอ้ยินดีต้อนรับนะคะวันนี้ก็มาที่เจาะสนาม
ครับ
at Midnight นะคะมีน้องนุสรานะคะวิลาวันปลื้มจิตแล้วก็ออนอุมาแล้วก็โค้ชออส
เชิญนั่งครับเชิญนั่งฮะ
อยากนั่งตรงไหนก็นั่งเลยแล้วกันเอาเป็นว่าถือว่า
นั่งพื้นได้ไหมคะ
ไม่ได้
ให้โค้ช เลยคือผมเนี่ยต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยเป็นฮีโร่ของเรานะฮะเป็นกีฬาที่เป็นทีมแล้วประสบความสำเร็จอย่างสูงอีกหนึ่งชนิดของบ้านเรานะฮะก็มีตะกร้อ
ชอบ นี่เอาเป็นว่ามาถึงรายการแล้วขอให้พูดถึงหน่อยนะเวิลด์กรังด์ปรีซ์ที่ผ่านมา
ครับ
ภูมิใจดีใจกับความสำเร็จแล้วก็เรื่องของแบบว่าเสียงตอบรับเป็นอย่างไรบ้าง happy นะ
ครับ
ค่ะค่อนข้างดีเลยค่ะ
ถามกัปตันทีม
ก็คือ
ไม่มีไมค์ลอยแล้วว่าไงคะ
ก็ตอนที่อยู่ที่ มาเก๊านะคะก็ ทุกคนก็จะมีเช็คอินเทอร์เน็ตทาง Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีที่บ้านบอกว่าตอนนี้บูมมากที่ไทย เพื่อนอยู่ที่ในซอยสุขุมวิท50ค่ะเขาก็บอกว่า
ครับ
เฮ้ยวินไม่มีวินขับเลยนะหยุดดูวอลเลย์อะไรอย่างเงี้ย
ถูก
ทุกคนก็งงว่ามัน fever ขนาดนั้นเลยเหรอเพราะเราอยู่ต่างประเทศเราไม่รู้ไงคะก็รู้สึกดีใจที่อยากให้ทุกคนหันมาสนใจวอลเลย์บอลบ้าง
นี่ไงพี่ก็อยากเล่นด้วยเหตุผลนี้แล้วน้องอาจารย์
ครับ
ก็ดีใจ
ค่ะ
คือยากไหมครับพอไปแข่งเวิลด์กรังด์ปรีซ์ตอนแรกอยากรู้ว่าเขาแบบมีความหวังมากน้อยแค่ไหนตอนแรกที่ไปแข่งตั้งเป้าไม่ได้ชี้นี่
นี่อย่ามาชี้
ตอนแรกเราก็ตั้งเป้าไว้แบบ
เชิญ
ติด 10 ทีมก็ถือว่าเก่งแล้วค่ะเพราะว่าปีนี้มี
ครับ
16 ทีมแต่ว่าเราได้เข้ามารอบ 8 ทีมสุดท้ายก็ถือว่าโหประสบ
ครับ
สุดยอดแล้ว
ความสำเร็จมากใช่ที่เหลือก็คือกำไรหมดแล้วค่ะ
ค่ะ
นี่เราจะเพราะว่ารายการเราไม่เหมือนใครนะเรื่องของการที่ไปต่างประเทศอะได้ข่าวว่าแหมแต่ละคนก็มีวีรกรรมมีอะไรกันบ้างแล้วก็ต้องเมาส์กันหน่อยอะแต่ว่าเรื่องในใจของแตงโมต้องเก็บเอาไว้
ครับ ครับ ผม เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อนสิ ผมอยากรู้คนนี้นะฮะเขาบอกว่าแหมเป็นกิฟ Google มันเป็นไงฮะ
สมมติอย่างสมมติว่าฟุตบอลแข่งเนี้ยค่ะ
ครับ
วันนี้ใครชนะก็จะตอบอ๋ออันนี้ชนะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหรู้เดี๋ยวนั้น
หลังจากนั้นมาก็เขาก็ถามเรื่องดาราคนนี้ใครเป็นอะไรก็ตอบอย่างเงี้ยค่ะหลังๆเขาก็เลยบอกว่าเอ้นี่ถามอะไรตอบได้หมดเขาก็เลยตั้งชื่อให้ว่าเป็นกิฟ Google คือรู้ทุกอย่าง
รู้ทุกอย่าง
อยากรู้อะไร
เป้ยเลิกกับเต็มนี่รู้
นี่
ค่ะเวลาไปแข่งก็จะซื้อหนังสือดาราไปอ่านเปิดอ่านเน็ตเกี่ยวกับทุกอย่างที่กำลังอัปเดต
เล่นเฟซบุ๊กไม่เคยเล่นหน้าตัวเองเข้าไปดูของคนอื่น
อ๋อไปดูของคนอื่น
จะต้องไปสืบไว้ก่อนว่าใครเป็นอะไรยังไงแล้วพอมีคนถามมาก็จะตอบได้หมด
อ๋อดูคุณปลื้มจิตนี่ก็เหมือนจะเป็นแบบคนที่ชอบเล่าเรื่องหรือเปล่า
ชอบ
มีเรื่องราวอะไรให้เล่าเยอะเขาบอกว่าแบบอยู่ในทีมเนี่ยแบบใครมีแบบเรื่องราวอะไรแบบอย่างคุณพี่กิฟต์เนี่ยนั่งอยู่ก็เล่าแล้วเล่าอีกเขาบอกว่าอย่างนั้นจริงไหมฮะ
แล้วเล่าเสร็จแล้วยังไงไม่รู้เรื่องด้วย
ก็คือ
เหรอ
ทุกคนเวลาคุยอะไรก็แล้วแต่ค่ะ
ครับ
จบไปหมดทุกคนเข้าใจแต่ปลื้มจิตจะเป็นคนสุดท้ายที่หันมาว่าอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องจูนมาต้องจูนมา
จนทุกคนบอกว่าพี่กิฟเล่าหน่อยก็คือจะมีหน้าที่คอยเล่าสองรอบ
อ๋อคือ
คอยบอกเขาอีกที
คอยแปล
แต่เขาก็ฟังนะคะ คือเพราะเขาหน้าตาเขาก็เหมือนฟังแต่เขาไม่ได้ฟัง
นี่แล้วคนสวยของดิฉันว่าไง
ครับ
น้องซาร่านี่ก็จะให้พ่อไปขอแล้วนะนุส
อย่างนั้นเลยนะไม่คือผมดูเนี่ยนะฮะเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นมือเซตอันดับโลกเลยนะผมว่าประเทศเราเนี่ยเบอร์หนึ่งตอนนี้หน้าตาความสวยทักษะลีลานี่สุดยอด
เนี่ย เรื่องความสวยของนางเนี่ยขนาดว่าอยู่ในห้องกายภาพมาโค้ชเคยเห็นมาอยู่ห้องกายภาพนางยังมาร์กหน้าใช่ไหม
นะ
แต่หนูว่าสู้พี่อายไม่ได้นะคะ
ครับ
พี่อายยังโม้หน้าอยู่เลยค่ะ
เป็นไงฮะทำไมถึงต้องแต่งหน้าตลอดทำไมถึงต้อง
ไม่ใช่เขามาร์กหน้า
แค่พอกหน้าอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้หน้าแบบเกินอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือที่ยุโรปเนี่ยเขาจะแต่งหน้ากัน
ครับ
ลงแข่งขัน
จริงป่ะฮะอันนี้
จริง
ติดขนตา
โอ้โห
มาคาร่า
waterproof
เขียวเลยอ่ะ
แต่ว่าของเรายังไม่ได้แต่งเพราะว่าเราสวยธรรมชาติ
โอ้ย
นี่ก็ธรรมชาติลงโทษนะ
นี่คุณออนนี่นะคะตบแรงใช่ไหมคะแต่ว่าลีลาการทำอาหารเนี่ยนะคะ ได้ข่าวว่าใช้ได้ใช่ไหมทำอาหารน่ะเมนูอะไรเลิศๆฮะหนูทำอะไร
ทำอะไรอ่ะ ไข่เจียวไข่เจียว
แค่นี้เองเหรอไข่เจียว
แล้วก็ไข่เจียว
อาหารหลักหนูเลยนะคะที่หนูไปอยู่รัสเซียค่ะไข่เจียวค่ะ
แล้ว
จริงๆค่ะ
เวลามีแฟนคลับไปดูไปเยี่ยมเนี่ยต้องให้เอาอะไรไปด้วย ต้องให้เขาแพ็คของอะไรไปให้
แกงไตปลา
แกงไตปลา
ได้นี่
คนตายอ๋อโอ้โหดูดิ
ได้หมดเลยผมได้หมด
เฮ้ยเราต้องเมาโค้ชนิดนึงก่อนขั้นนิดนึงก่อน
คือบางทีอยากรู้นะโค้ชเป็นยังไง
อยากรู้มากเลยอยู่ในสนามอู้บางทีแบบปั้นหน้าสะดุดูอะเด็กๆในใจแบบหนูเคยแบบต่อว่าโค้ชมาทำไมจะต้องมาดุมาด่ามาอะไร
พูดอย่างนี้เขาจะกล้ามา
เรา
หลังไม่ดีกว่าค่ะอย่างนี้
ไม่เป็นไร อุ๊บว่าเรากด delete โค้ชออกไปเด้งดึงออกไปตอนนี้เราเมาส์กันเองเราอยู่กันแค่4 คน
โค้ชดุไหม
ดุค่ะ
ต้องบอก
ดุด้วยแล้วแบบ
ยังไง
ทั้งดุทั้งเคี่ยวทั้งเข็นทั้งแบบทุกอย่างค่ะ
เคี่ยนด้วยเหรอ
เห็นบอกว่าวันหนึ่งนี่ซ้อมเยอะไปไหมเหมือนคน
เคี่ยวค่ะเคี่ยวเคี่ยว
เยอะไปค่ะ
บ้าไม่รู้ซ้อมได้เยอะแยะ
นี่คนนะคะไม่ใช่เครื่องจักร
เขา
ต้องการความ
เอาละ
ไม่รู้
รักและความเข้าใจ
เขาไม่รู้
จะบอกว่านุสราจะติดทีมต่อไปไหม
แบบหน้าหลุดแล้วค่ะ
โอ๊ยแต่ว่าดุก็ไม่มีอะไรใช่ไหมโค้ช
ไม่มีอะไร
จบแล้วจบเลยใช่ไหมคะ
ก็รักลูกก็ให้ตีนะให้ตี
แล้วโค้ชตีด้วยเหรอ
ไม่ตีตีตบเลยครับ
โคตรแรงโคตรแรงตรงนี้นะฮะ
น่ากลัว โอ๊ยเอาเป็นเรื่องของเด็กๆบ้างเนี่ยบางทีนะดูใน Facebook เนี่ยป้าก็เช็คดูนะหนูก็ชอบโพสต์ <laughs> ยายมีแล้วยายนาโพสต์รูปแบบสวีทหวานแหววกันน่ะเฮ้ยเรา
เ
มีด้วยเห
สงสัย
ต้อง
รอ
อ่ะ
เคลียร์อันนี้ผมไม่ยอมผมลุกขึ้นยืนเลย
ดู เรามีภาพหลักฐาน
ต้องเคลียร์อันนี้คืออะไร
ก็เจ็บสตาเดี๋ยวให้ดู
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะไม่มี
คือชาวเน็ตเขาบอกเลยนะฮะสังคมออนไลน์เขาบอกว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะคุณปลื้มจิตกับคุณนุสรามี something หรือเปล่า
แล้วบางทีก็เป็นน้องยุ้ยอ่ะแบบหน้าแนบกันอย่างเงี้ย
คุณต้องเคลียร์นะฮะ
อะไรอ่ะ
คือหนุ่มๆเขาอิจฉา
มีอะไรหรือเปล่าอ่ะ
คือรูปนี้นี่หมายความว่าไงฮะ
ยังไงอ่ะฮะบอกมา
ต้องแก้ไข
เอาเราถ่ายเล่นกันเนาะ
ฮะ
ถ่ายเล่นกัน
แววตานี่มันดูจริงจังมากเลยนะเนี่ย
แววตา
สองคนนี้จะเป็นอะไรที่บ้ากล้องเนี่ยครับ
ค่ะแบบ
จะถ่ายทุกสถานการณ์ถ่ายได้
จะสนิทกันนะ
กล้องนี่นูโว
ตลอด
คะ
หรือเปล่า เอาเป็นว่านี่เป็นเพื่อนกันก็ชอบถ่ายรูปใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเอาจริงๆเนี่ยไปทัวร์คอนเสิร์ตไม่ใช่ไปเล่น
ครับ
อ๋อ
ต่างประเทศกันเยอะๆมีเวลาหาแฟนมีเวลามีแฟนไหมอ่ะบอกมา
เรื่องแฟน
พี่เคยรู้ว่ากิ๊บไปญี่ปุ่นพี่ไปญี่ปุ่นแล้วมีแฟนใช่ไหมตอนนี้ยังมีแฟนอยู่ป่ะ
ฮะ
อ๋อมี
อ๋อกิ๊บมีแฟน
มีอยู่
หน่องนะจ๊ะ
อ๋อ
ก็มีค่ะคุย
โอ้ยเหมือนดารา
มีคุยก็
คุยกันอยู่อ่ะ
ผมชอบนะเนียนๆง่ายๆนะยังมีคุยกันอยู่สบายสบาย
คุยกันอยู่อ่ะอ๋อละจ๊ะ
ก็คุย
แต่ไม่น่าเชื่อนะซาร่ายังไม่มีอ่ะเนอะ
เพราะไม่คุยนะ
โสดค่ะโสด ไม่มีเวลาคุยอะค่ะ
ซาร่าประกาศเดี๋ยวนี้เลยว่าหนูโสด
หน้าตาดีแต่ไม่มีเวลาค่ะ
เอาแล้วเมื่อเช้าใครมาส่งอ่ะ
เอาตายแล้วตายแล้ว
แท็กซี่
ไลค์กดไลค์กดไลค์กดไลค์
แท็กซี่
สรุปว่าไม่มีใช่ไหมไม่มีแฟน
แต่อยากรู้ว่าชอบผู้ชายแบบไหนครับเพราะว่าคุณนี่เขาบอกว่าเป็น
นี่เอาไว้ไปคุยกันหลังไมค์ก็ได้มะ
ผู้เล่น ผมอยากคุยตอนนี้เขาอยากรู้ไง
อยากบอกค่ะอยากบอกอยากบอก
นี่
เขาอยาก
ยังไงสเปค
อยากบอก
ชอบสเปคเป็นยังไง
หนู
ก็จริงๆก็ไม่อยากให้มีสเปคมากเพราะว่าเราเป็นคนไม่มีเวลาด้วยอยาก
แค่เป็นผู้ชาย ไม่จริงไม่จริงออนบอกไม่จริง
ใช่ค่ะ จริง
แกส่งสเปคหนูมานะคะ5 ข้อเลย
สเปคเป็นยังไง
อ่ะ ยังไง
สูง
ก็สูงต้องสูงกว่าเราด้วยอะไรเงี้ยหนึ่งก็ต้องเข้าใจเราด้วยว่าเรามาอยู่ตรงนี้เราไม่มีเวลาให้อะไรเงี้ยสิ่งสำคัญ
ครับ ใช่ เป็นนักกีฬาต้องฝึกซ้อมนะฮะมันยังไงต่อฮะ
ค่ะ ก็เป็นคนเอาใจใส่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ผมนี่ชอบ take care ผู้หญิงมากเลย
นี่เธอเอาไว้เดี๋ยวเธอก็สืบกันต่ออีกข้อหนึ่งสุดท้าย
ฮะ
ก็อยากให้อยู่ด้วยแล้วสบายใจค่ะ
เธอ โอเคแล้วเนี่ย
ครับ
โค้ชออก็นั่งกับเชิญฉันมาทำไม ไม่ใช่เราเชิญมา
ต้อง ให้เกียรติกับนักกีฬาคุณพูดอย่างนี้เสียมารยาทนะฮะ
แกคิดอย่างนี้
ไม่พรุ่งนี้ตอบแทนได้อยู่แล้ว
โค้ชออน
ครับ
ในฐานะที่โค้ชเขาแก้เกมเก่งใช่ไหม
เก่งมาก
ผมบอกให้คุณดูเกมผมอุตส่าห์แก้เกมผมอุตส่าห์บอกคุณทำไมคุณไม่จำไม่ว่างทำเดี๋ยวนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เราก็มีภาพให้โค้ชคอยแก้เกมหน่อยภาพนั้นเดี๋ยวดูนะว่าการเล่นเป็นยังไงแล้วต้องแก้เกมยังไง โค้ชอย่านิ่ง
ถ้าผมนะฮะ
นั่น
ใช่ไงคะ
นั่นโค้ชออนนะฮะ
คนไหนคนไหน
คนไหนคนไหนฮะ
สมัยไหนอ่ะ
อ๋อซีเกมที่ไหนกำลังบล็อกอยู่
โอ้โหตีแรงมาก
นี่เหรอนี่เหรอคนนี้เหรอคะเฮ้ยโค้ชชัด
โอ้โหเนี่ยค่ะเบอร์ 11 เนี่ยค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อุ้ยทำไมเปลี่ยนแปลงไปเยอะจัง
ใช่ปะ เบอร์11เหรอ
คือจะสังเกตได้นะฮะตอนนั้นโค้ชยังไม่ท้องนะฮะ
ตอนนี้ท้อง
อันนี้
ตอนนี้ท้องอยู่ 3 เดือน
ตอนนี้ลูกแฝดอะค่ะลูกแฝด
อุ้ย ลูกแฝดด้วย
ท้องตัวสาวแล้วนะฮะ
โอ้โห
วิจันยาไม่อยู่เหรอ
โอ้โห
โค้ชคนนี่เบอร์ 11ใช่ไหมคะ
โอ้โห
ครับผม
นี่จำยากอย่างเดียวคือฟันโค้ช
เดี๋ยวจะตีให้นะคนแขกรับเชิญนะต้องสำรวมกิริยานิดนึงมีมารยาทหน่อย
โอ้โห เอาสำรวม นี่ก็จะบอกว่าโอ้โหโค้ชก็เมื่อก่อนนี้ก็โด่งดังมากแล้วก็
ไหนอ่ะ
นี่
นี่ไง
นี
จันยาเลิก
่
ธัญญาคนไหน
เล่นแล้วมั้ง
โค้ชดูดีเวอร์ นะฮะ
อ๋อจันยาเลิกเล่นแล้วแต่น้อยมีจันยาไหมคะในนี้
อันนี้ซีเกมปี ไหนปีไหน
ผมว่าคงไม่ใช่เร็วๆนี้ฮะ
พี่โจ
10 กว่าปีแล้วฮะ
10 กว่าปี
อภิศักดิ์รักชาติยิ่งชีพ
ใช่
ค่ะ
เกิดทันเกิดทัน โอ้โห
โอ้
หล่อไหม ก็แหมก็หยอกล้อกัน
โอ้ ไม่แต่อยากรู้ไงว่าอยากรู้ว่าโค้ชเนี่ยมันต่างกันไหมฮะเป็นผู้เล่นกับเป็นโค้ชนะฮะ
อ๋อต่างกันเยอะครับต่างกันเยอะ
เหรอฮะมันมีตรงไหนแบบที่ยากกันอันไหนยากกันโค้ชกับผู้เล่น
ก็นักกีฬาก็รับผิดชอบแค่กินนอนซ้อมแข่ง
อืม ครับ
รับผิดชอบตัวเองเท่านั้นแต่เป็นโค้ชเนี่ยมันต้องรับผิดชอบหลายอย่าง
อ่า
ต้องพัฒนาเขาทุกๆด้าน
อ๋อ
เครียดเครียดเห็น
นะฮะ
ต่อไปอยากเป็นโค้ชบ้างไหมฮะ
ไหมเด็กบอกเครียด
ไม่อยากอ่ะเพราะว่าผมร่วงหมดแน่
ไม่อยาก นี่ เราเป็นเด็กแล้วก็มาพูดถึงเรื่องของการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่จะแข่งขันกันในวันที่เท่าไหร่นะ15
ครับ
กันยายนนี้
กันยา15 กันยายนนะฮะ
ค่ะ
เป้าหมายของเราในการที่จะไปแข่งขันครั้งนี้ราคา
ให้โค้ชพูดสักนิดหนึ่งไหม
ไม่พูดไหมคะ
ค่ะ
พูดหน่อยพูดหน่อยโค้ช
ก็อยากให้เขาประสบความสำเร็จนะ
ครับ
ทุกคนก็อยากจะให้ได้ที่ที่ดีที่สุด
ครับ ครับ
ที่ที่ควรจะเป็นนะครับ
เอ๊ะแชมป์เอเชียนี้มันมีความหมายแค่ไหนฮะสำหรับในรายการนี้
เราจะได้สิทธิ์ไปเล่น World Cup
อืม
นะครับ World Cup นี่จะเป็นเส้นทางสู่โอลิมปิก
ครับ
ค่ะ
ครับ
ประตูแรกคือจะมีแค่12ทีมของโลก
อืม ครับ
แล้วเอาที่1ถึงที่3ของ World Cup ไปโอลิมปิก
ไปโอลิมปิก
ได้แชมป์เอเชียยังไม่ได้ครับ
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้เหรอฮะ
ยังไม่ได้เราต้องไปคัดเลือกในโซน
ครับ
ไปเวิร์คครับ
เอเชียอีกครั้งหนึ่งก็เหมือนกับได้แชมป์เอเชียแต่ว่าจะไปแข่งอีกครั้งหนึ่งตอนเดือนพฤษภาปีหน้า
อืม ครับ คือพฤษภาปีหน้าคือวัดละว่าคุณจะได้ไปโอลิมปิกหรือไม่ได้ไป
ครับ ครับ
ต้องอยู่อันดับที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ฮะ
ที่หนึ่ง
เอาเป็นว่าน้องๆทุกคนก็สู้เต็มที่คนไทยทั้งประเทศเอาใจช่วยทีมวอลเลย์บอลสาวของเรานะคะไม่ว่าจะแข่งที่ไหนนะคะเราช่วยเต็มที่และช่อง
ครับ ครับ อืม
7 สีก็ถ่ายทอดสดโดยเฉพาะชิงแชมป์เอเชียให้นะคะแล้วก็คุณผู้ชมที่ได้ติดตามชมอยู่นี้นะคะได้รับของแจกด้วย
ถูกต้อง อืม อ๋อ
สำหรับ นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวเราดูนะคะว่าเด็กๆเนี่ยได้มีการเซ็นลายเซ็นดูจาก VTR นี้กันก่อนเลยค่ะ
ถ้าอยากได้ลูกบอลลูกนี้นะคะต้องตอบคำถามของพวกเรานะคะว่าแข่งวันไหนประเทศอะไรค่ะชิงแชมป์เอเชียในปีนี้
ยังไงนะคะก็ส่งมาที่เจาะสนาม
ครับ
@ch7.com นะคะวันนี้
ก็รีบส่งกันเข้ามา
ใช่ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะขอบคุณมากๆนะคะทีมวอลเลย์บอลนะคะทุกคนค่ะที่เสียสละมานะคะเพราะว่าคนอื่นก็ไปกลับบ้านกันหมดแล้วนะคะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผม
ก็ขอให้สู้ๆเต็มที่นะคะเพื่อทีมชาติไทยของเรานะคะ
ต้อง ไปแล้ว
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนเพราะว่าช่วงหน้าเราก็ต้องไปเมาท์มอยนินทากันก่อนนะคะ
โอ้ยังมีกีฬาเยอะเลยนะฮะในช่วงนินทากีฬาเด็ดครับ
ใช่ค่ะ ยูฮู